สวัสดีพ่อแม่พี่สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องที่เข้ามารับชมคลิป วันนี้ กูจะเปิดนี่ทำไมวะ เออช่างมันเปิดมันก็ดีแล้ว ใช่ไหม น่าใช่แล้วมั้ง <coughs> เป็นหวัดยังไม่หายเลย วันนี้ผมจะมาเล่นกับน้องผม
หวัดดี
ขอเสียงหน่อยดิ
เอ้ยหวัดดีทุกคน
ดีมาก
อ่า
เล่นกันเลยป่ะ ไม่อธิบายไม่อธิบายอะไรมาก อันนี้ไอตัวป่วนสุดเจ้าปัญหา มันตัวป่วนอายุมันแค่แปดขวบเอง
มันแค่เล่นเฉยๆนะต่อไปด่านต่อไปคืออะไรพี่
กูอายุกูอายุสิบสอง
เอ๊ะต่อไปด่านต่อไปคืออะไร ฮะ
หุบปาก เอ็นเนี่ย แต่สองสองนี่มันยังได้อยู่ปะวะ เอ้ยด่านจรวดเว้ย
ภาพการจะโดดเหรอพี่
เอาวิ่งสิครับวิ่งสิครับรออะไรวิ่งสิครับ วิ่งวิ่งวิ่ง
ว้ายช่วยด้วย เดี๋ยวหนูไปฉี่ก่อนเด้อ
อืม เมื่อไหร่จรวดมันจะปล่อยวะเอ้ย ปล่อยได้แล้วได้โปรดปล่อยกูเถอะ กูไม่อยากโดนเผาตายในจรวด นั่นได้ปวดเผากูนั่นได้ปวดอย่า แค่ได้ขึ้นไปแลนช์หน่อย
มาแล้วจ้ะมาแล้ว
กดเอ้ย อันนี้ออก กด ชิบหายแล้ว ชิบหายแล้วกูเอ๊ะ เฮ้ยกูว่ากูไม่รอดว่ะเอ๊ะ
กว่ากินไม่ได้
เออใช่ไม่รอด เดี๋ยวจะหัว แฮมแฮม สุดๆครับอ้าย ผมเนี่ยเป็นเกย์ก็บ้าเลยสัตว์เป็นชายแท้ ไม่ต้องมาสนใจเสียงน้องผมหรอกมันคนตีนนี่แหละ โอเค <coughs> ผมยังไม่หายเป็นหวัดเลย แต่ว่าผมขออภัยที่เสียงผมไม่ดีด้วยเพราะว่า อีกอย่าง ไม่ มัน .exe เสียงผมมันก็แบบโอ้ my god ยิ้มดิไอ้นี่ผมยิ้มอยู่นี่ผมยิ้มอยู่ผมยิ้มอยู่ อี อา
ไปด่านต่อไป
อีอาอีอืมอืมอืมอีอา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 ร้องเพลงเหี้ยอะไรของกูเนี่ย หยุดไอได้แล้วเต็ม ที่ผมมาพูด เอาจริง
ไม่ใช่
พายุทราย โอ้ยโอ้ย เนี่ยโอ้ง่วงง่วงง่วงไม่ใช่เงียน เล่นคอมดีกว่า อ่าได้เวลาเล่นคอมแล้ว โอ้แม่ง โอ้พายุทราย ยูทูบเบอร์บาง อ่าไม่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 พูดเรื่องนี้แต่มันดราม่าเข้าใจ ใช่ ได้พวกไอ้นั่นแหละ อย่าลืมกด sub ด้วยแหละ กดไลค์ด้วย ใช่ใช่พวกเองนั่นแหละอย่าลืมกด sub กดไลค์ด้วยถึงคลิปวิดีโอจะคุณภาพไม่ดี แต่ก็ตั้งใจทำมันด้วยใจเข้าใจ เหี้ยอะไรของกูวะ คลิปนี้อาจสั้นหน่อยเพราะว่า ขี้เกียจขี้เกียจทำยาว จะไปเล่น ดี วี เอ็น ต่อแล้ว ที่ผมบอกคลิปนั้นไปว่า ทำ ดี วี เอ็น อ่ะเออแป๊บแป๊บขอปิดไมค์ก่อน มันดอทแยก โอเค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 
ผมจะหาบ้าง เลือดหนูเหลือน้อยแล้ว
โอเค come on guys kiss me my hot mouth ก็เหี้ยแล้ว ผมจะเป็นโอเปอเรเตอร์ เย้ เอ้ยเอ้ยเอ้ย เฮ้ยพี่พี่ผมขึ้นด้วยผมขึ้นด้วย อ่า alright kiss you อ่า มันต้อง อุ้ย ฟ้าผ่า เออ เออ เออเจ้าโอ้โห โอ้โห เออ ช่วยกูด้วยช่วยกูด้วย
โอ้
กูต้องรอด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  รถถังยิงฟ้าเลยยิดเดี๋ยวอพยพแล้วอพยพอพยพแล้ว รถถังอพยพรถถังอพยพ
แพ้แล้ว
เย้ โปร แฮ่กูรอด แฮ่กูรอด
พี่ยังไม่รู้ตัวใส่
ฮ่าผมรอด
พี่ยังไม่รู้ตัวใส่ใส่หูฟังอยู่เหมือนเกม
ไอ้ไอ้ไอ้ เฮ้ยจรวดแล้วเว้ยลันช์แลนด์แลนด์
เกมมิ่ง เปิดที่ดิน อุ๊ย
กล้วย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  เออมาแล้วได้แล้วได้แล้วได้แล้ว อ้า เออกูตาย กูตาย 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 เฮ้ยเฮ้ยอ่าเฮ้ยเพื่อนวันนี้เพื่อนวันนี้วันนี้วันนี้
เรื่องของเอ้ยรับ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  ยังไง
ยิ้มให้กันยิ้มให้กันยิ้มให้กัน ยิ้มให้กันยิ้มให้กัน อี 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 กูแปลกเนาะ เอ้ยแล้วผู้หญิงคนนี้เขาเป็นอะไรวะอ่าอ่า อ่า คิดเรื่องไอ้เหี้ยนี่ใครเนี่ยอ๋อน้องกูเอง ไอ้เหี้ยแม่งตัวสูงเกินไป เต็ม เงียบเงียบ ได้โปรด เออเรื่องของมึงเรื่องของมึงไม่ต้องสนใจมันหรอกทุกคน คนที่ฝรั่งที่หลงเข้ามาดูว่า Don't care that little bitch sound is my brother โอเค อีกแล้วเหรอ ตอนแรกกูจะเป็นโอเปอเรเตอร์กูไม่เป็นแล้วไอ้สัส เฮ้ยรถถังกูจ้อง แตนแตนแต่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  แตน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  แต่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  ยิง ตุ้ม ปัญญาอ่อนแล้วกูเนี่ย แค่ปัญญาอ่อนเหรอกูเนี่ยปัญญาอ่อน พอผมจะกลายเป็นผมจะผมจะจะออกไปแตะขอบฟ้าใครจะออกไปแตะขอบฟ้าให้ดู เอ๊ะ อีกแล้ว อันเดิม กูไม่อยากกูไม่อยากกูไม่อยากออกไปแตะขอบฟ้าแล้วจะออกไปแตะขอบฟ้า โอ้โอ้ ไหนๆขอดูหน้าตาสองคนนี้หน่อยจะออกไปแตะขอบฟ้า ใครเนี่ย จะออกไปแตะขอบฟ้า แล้วรอยังไงกูก็เหนือไฟแล้วเฮ้ยไอเนี่ยเต้นเสียเพลงกูหมด เอว เอว เอวอุ้ย โอ้กูเกือบตาย เอว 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 มาแล้วเอว เอะ เอว เอะ เอวเอวเอว
ไม่โดนสับเขาสักมัดเลย
ผมขอลาตัวเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ
คนรู้เลยก็ถาม